โลกสิเกิดแห้งแล้ง เผาแฝดปานไฟไหม้ในไฟดงดอนสิเกิดเป็นของฮ้าง ขาวสิกลายเป็นมืดโลกาสิฮ้อนอั่ง คนสิฆ่ากันตายบ่ว่าพี่และน้อง พงเชื้อเพื่อนสหาย เป็นไปเบิดเขตค่ายนี่กรรมฝ่ายโลกา คนสิมรณาตาย โอ้ยบ่อยู่ยังไปได้ สิเหลือหยังน้อเอาไว้คนดีให้ถ้วนถี่ ยังสามฮ่มโพธิ์ศรีไผผู้ส้นฮ่มนี้ สิไปได้อยู่ยัง เว้าให้ฟังอีกครั้งสามฮ่มโพธิ์ศรีบ่ต้องมีปัญหาฮ่มโพธิ์สามไม้ ก็หากคือพระไตรแก้วพุทธธรรมสงฆ์ตรงนี้ให้ส้นห่ม ปองพระไตรแก้วสำคัญคูณบุญสิเห็นพบได้พ้อ น้อเจ้าผู้สุคนขอสาธุชนเสื้อเครือกอพุทธศาสตร์อย่าได้ประมาทม้าง ให้อิงอ้างต่อพระไตรพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาทางพระพุทธศาสนานะครับ มาเล่าให้สู่กันฟัง ก็ขอสรุปใจความว่า คนเรานะครับ โลกมันร้อนทุกอย่างก็เพราะกิเลสตัณหาคนมันเยอะ มันก็เลยทำให้โลกร้อน อย่างเช่นร้อนใจร้อนกาย สุดท้ายก็ร้อนหมดทุกอย่าง แต่สิ่งที่พึ่งพาอาศัยได้จริงๆก็คือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่จะให้เราพึ่งพาอาศัยได้จริงๆ เพราะว่าพระพุทธเราพึ่งก็คือพึ่งหลักธรรมคำสอนของพระองค์ พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ไปตกอยู่ในโลกที่ชั่ว พระสงฆ์ก็คือสมมุติสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้มีศีลธรรมไม่ได้ซักสื่อ นำไปสู่ความงมงาย แต่ซักให้มีสติปัญญาให้เกิดขึ้นในตัว นั่นคือพระสงฆ์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นก็ให้พิจารณาไปตามหลักปัจจัย ประมาณนี้ก็จะได้ทำบุญให้ถูกที่ทำดีให้ถูกทาง แต่ถ้าเราพิจารณาหวังแต่สักว่าอ้อนวอนขอพรให้ได้นู้นได้นี้ก็แสดงว่าเราก็ยังไม่ใช่ชาวพุทธที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราเราท่านท่านทั้งหลายให้พิจารณาเพื่อเป็นคติ เตือนใจว่าสามสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่นำสู่ไปหลักชัยนำสู่หาหลักชัยนำสู่หาความสงบที่แท้จริง ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม